สวัสดีค่ะพบกับแม่ค้าสายคมนะคะ เจอกันนะคะ กับเช้าวัน วันพุธ <laughs> เช้าวันพุธนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้แม่ค้านั่งอีกมุมหนึ่งเนาะมุมนี้เป็นมุม มุมหลังบ้านนะคะ มุมที่ช่างทำงานกันนะคะ วันนี้นะคะแม่ค้ามีมีดค่ะ เป็นมีดเหน็บตลับลูกปืนเยอรมันนะคะ ทั้งหมดสามเล่มค่ะ มาให้พี่ๆชมกันนะคะ มาดูเล่มแรกค่ะว่าเป็นยังไงเนาะ เล่มแรกเล่มนี้นะคะ จะเป็นทรงเหน็บเหนือแบบนี้ค่ะ ใบกว้างเล่มนี้อยู่ที่สองนิ้วนะคะ ใบยาวอยู่ที่ สิบเอ็ดนิ้วเจ็ดหุนค่ะ สันของเขา สันเจ็ดมิลนะคะ เล่มนี้สันเจ็ดมิลด้ามจับก็ ด้ามจับก็เกือบเกือบเจ็ดนิ้วนะคะ ด้ามของเขาเป็นด้ามไม้พยุงกลมแบบนี้ค่ะ คอสแตนเลสนะคะ เล่มนี้ก็ด้ามพยุงสวยมากสีแดง เป็นผิวซาตินนะคะ เป็นทรงเหน็บเหนือค่ะ เล่มนี้ ทุกเล่มนะคะ ช่าง test ฟันไม้มาให้เรียบร้อยนะคะ ในการฟันไม้เนาะว่ามีข้อบกพร่องตรงไหนนะคะ แล้วก็ตั้งคมให้แม่ค้าใหม่นะคะ แล้วก็ให้แม่ค้า มารีวิววันนี้เนาะมาดูความคมค่ะ เล่มนี้เป็นตลับลูกปืนเยอรมันนะคะ แล้วก็ ฝัก พี วี ซี มีฝัก พี วี ซี แถมให้ทุกเล่มนะคะ คมกริบ ชวับอีกรอบหนึ่ง เล่มนี้ค่ะแม่ค้าให้ราคาเล่มละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะสำหรับตลับลูกปืนเยอรมันด้ามพยุงแบบนี้เนาะ ต่อไปเล่มที่สองเล่มที่สองเขาจะ ใหญ่มานิดนึงนะคะ เป็นหลังโก่งๆแบบนี้ค่ะ เป็นมีดเหน็บหลังโก่งๆแบบนี้นะคะ ใบกว้างอยู่ที่สองนิ้วสองหุนค่ะ ใบยาวสิบสองนิ้วหกหุนนะคะ เล่มนี้ยาวมาก ด้ามจับก็ ด้ามจับเจ็ดนิ้วนะคะ ด้ามจับเจ็ดนิ้วคอสแตนเลสค่ะ ด้ามไม้พยุงสวยมากลายดำๆแดงๆแบบนี้นะคะ เล่มนี้อาจจะยาวนิดนึงค่ะ เล่มนี้แม่ค้าให้ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะสำหรับตลับลูกปืนเยอรมัน ผิวซาตินสวยมากค่ะ ผิวเงาวับแบบนี้นะคะ วันนี้มีมาแค่สามเล่มนะคะ คมกริบทุกเล่ม เล่มที่สองนี่นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ เงาวับสวยมากค่ะ ต่อไปเล่มที่สามเนี่ย เล่มที่สามจะเป็นเล่มคลิปก่อนที่แม่ค้าเคยลงนะคะ เขายังอยู่นะคะ ยังไม่ไปไหนเนาะ มีแต่ลูกค้าหลายท่านบอกว่าสวยมากสวยมาก แต่ก็ยังยัง ยังไม่ไปอยู่กับใครสักคนนะคะ เล่มนี้ <laughs> เล่มนี้นะคะอ่าเป็นตลับลูกปืนเยอรมันเนาะทรงแคมป์แบบนี้นะคะ ใบกว้างของเขาอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด ค่ะ ใบยาวอยู่ที่สิบนิ้ว สิบนิ้วสองหุนนะคะ เล่มด้ามจับอยู่ที่หก หกมิลค่ะ สันหกมิลนะคะ สันของเขาหกมิลนะคะ แล้วก็ด้ามจับหกนิ้วค่ะ ด้ามเป็นด้ามไม้พยูงเนาะแล้วก็ตอกหมุดสี่จุดแบบนี้ค่ะ รูร้อยเชือกหนึ่งรู ด้ามเขาก็สวยมากเป็นด้าม full tang นะคะ เล่มนี้ด้าม full tang เป็นแคมหลังตรงแบบนี้ค่ะ ผิวซาตินเงาวับเลยค่ะ เล่มนี้คลิปก่อนที่แม่ค้าเคยลงเขามีเล่มเดียว สองพันห้าร้อย บาทนะคะ จากแม่ค้าให้คลิปวันนั้นนะคะ แต่วันนี้แม่ค้าจะปล่อยไปให้มันหมดนะคะ ไม่ให้มันค้างไว้เนาะเพราะว่าช่างเขาจะได้ทำเล่มใหม่มาเรื่อยๆนะคะ เล่มนี้แม่ค้าให้ราคาเล่มละจาก สองพันห้าร้อย ให้อยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทนะคะสำหรับตลับลูกปืนเยอรมันผิวซาติน ด้าม full tang แบบนี้นะคะ ถ้าพี่ๆสนใจก็ทักหรือโทรค่ะ ศูนย์ หก สอง เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า แปด สอง ค่ะ เบอร์นี้ add ไลน์เพิ่มเพื่อนได้ค่ะ ขอดูรูปชัดๆอีกทีนะคะที่ไลน์ค่ะเล่มนี้นะคะเขาจะมีฝักหนังให้แบบนี้เนาะ ฝักหนังแบบนี้แล้วก็มีรูร้อยเชือกข้างหลัง รูรูเขาเรียกรูอะไรรูรู รูเข็มขัดสิ <laughs> เขามีรูเอ่อร้อยเข็มขัดให้นะคะ ใส่เข็มขัดตรงนี้เนาะด้านหลังนะคะสำหรับเล่มนี้นะคะ full tang เล่มนี้ สองพันสองร้อย บาทค่ะ ถ้าพี่ๆสนใจก็ทักมาได้นะคะ วันนี้แม่ค้าต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ